ข้าแต่นักบุญนานา ลูกขอวิงวอนเพื่อให้ลูกมีความเชื่อศรัทธามั่นคงต่อพระเจ้า พ่อแม่มาริยานักบุญยออากิม โปรดให้พ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคนในครอบครัวของลูก มีความรักเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีความรักที่เสียสละ พร้อมที่จะอดทนและให้อภัยแก่กันและกัน เพื่อบรรดาพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับ จะได้พักผ่อนตลอดนิรันดรกับพระเจ้า และเพื่อลูกจะได้สามารถมอบชีวิตนี้ทั้งกายจิตใจตลอดจนกิจการงานทั้งหลาย ให้มีความเจริญก้าวหน้า ลูกวิงวอนทั้งนี้อาศัยพระบารมี พระเยซูคริสต์เจ้าของลูกทั้งหลาย อาเมน